หลังคาเรือน
เคยไหมคะ เวลาดูนักร้องร้องสด เราก็มักจะคาดหวังว่าเสียงจะต่างจากในห้องอัดนิดหน่อย เพราะสภาพเวที เสียงรอบข้าง หรือแม้แต่ลมหายใจที่ต้องต่อสู้กับอากาศและความตื่นเต้น แต่วันนี้ ฉันอยากพาคุณมารู้จักกับศิลปินคนหนึ่ง ที่ทำให้คำว่าร้องสด เปลี่ยนความหมายไปเลย เธอคนนั้นก็คือ น้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินเด็กน้อยเสียงใสที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ในตอนนี้ จุดเด่นของเธอไม่ใช่แค่เสียงเพราะ แต่มันคือความเพราะที่แท้จริง เพราะว่าทุกเวทีที่เธอขึ้นร้อง เธอร้องสดหมด ไม่มีเทค ไม่มีแทร็ก ไม่มีเสียงอัดซ้อน แล้วคุณเชื่อไหมคะ เสียงที่ออกมา มันใส คม และก็ชัด จนแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามาจากไมค์กลางแจ้ง เหมือนกำลังฟังเสียงจากห้องอัดคุณภาพสูงเลยจริงๆ เวลาน้องต้นข้าวร้องเพลง เสียงของเธอจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ มันไม่ใช่แค่เสียงใส แต่เป็นเสียงที่มีความสะอาด เหมือนน้ำที่ไหลผ่านหิน ฟังแล้วสบายหู อบอุ่น และเต็มไปด้วยอารมณ์ เทคนิคการควบคุมลมหายใจของเธอก็ยอดเยี่ยมมากค่ะ ลมหายใจเข้าเบา เสียงออกตรงโน้ตทุกครั้ง ไม่มีอาการสั่น ไม่มีตกหล่น หรือว่าหลุดจังหวะเลย ลองสังเกตดีๆ ตอนที่เธอเอื้อน จะเห็นเลยว่ามันมาจากความรู้สึก ไม่ใช่แค่เทคนิค เพราะว่าน้องต้นข้าวไม่ใช่แค่ร้องเพลง แต่ว่าเธอสื่อสารความรู้สึกผ่านเสียงเพลงนั่นเองค่ะ หลายคนที่ได้ฟังเสียงของน้องต้นข้าวครั้งแรกก็ถึงกับอึ้ง บางคนก็พูดเลยว่าเนี่ยมันเป็นเสียงเปิดแผ่นแน่ๆเลยใช่ไหม แต่ไม่ใช่ค่ะ ทั้งหมดมันคือเสียงสดล้วนๆจากเวทีจริงๆ และสิ่งนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เธอต่างจากนักร้องอีกหลายคนในยุคนี้ ในยุคที่เสียงร้องสามารถที่จะแต่งได้ ปรับได้ เติมแต่งสีสันในเส้นเสียงได้ แต่ว่าเธอกลับเลือกจะโชว์เสียงจริงแบบไม่แต่ง นี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนเพลงรักเธอมากขึ้นทุกวัน เพราะว่ามันคือความจริงใจที่ส่งผ่านไมค์ไปถึงหัวใจคนฟัง เสียงของน้องต้นข้าวไม่ใช่แค่เสียงเพราะ แต่มันมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกสงบ รู้สึกอุ่นใจ เหมือนมีแสงเล็กๆอยู่ในใจเวลาที่เราฟัง และทุกครั้งที่เธอร้อง ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้า เพลงเร็ว หรือเพลงลูกทุ่งแท้ๆ เธอจะรักษาความใสของเสียงไว้ได้ตลอด ไม่มีแตก ไม่มีเพี้ยน ทั้งที่สภาพเสียงสดมันยากมาก ที่จะทำให้เป๊ะขนาดนี้ เธอมีวินัยสูง ฝึกซ้อมจริงจัง และใส่ใจทุกคำที่ร้อง เพราะต้นข้าวเชื่อว่า เสียงที่ดีต้องมาจากใจที่ซื่อสัตย์กับเพลง และนั่นล่ะค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นหนึ่งในนักร้องที่ร้องสดดีที่สุดในยุคนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเพราะๆที่ไม่แต่ง ไม่หลอกหู อยากฟังเสียงจริงๆของศิลปินตัวจริง ฉันอยากจะชวนคุณเปิดใจฟังเสียงของเธอคนนี้ค่ะ เสียงที่ใสเหมือนกับคริสตัล เสียงที่นิ่งเหมือนอยู่ในห้องอัด และเต็มไปด้วยชีวิต ความรู้สึกและหัวใจ วันนี้ขอเชิญทุกคนไปฟังด้วยกัน แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละ เสียงสดที่เหมือนอยู่ในห้องอัดของจริง และคนที่ทำได้ คนคนนั้นก็คือ น้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ ทำได้ยังไง น้องต้นข้าวร้องสด แต่ว่าเสียงเหมือนอยู่ในห้องอัดเลยค่ะ เหมือนน้องต้นข้าวนะยกห้องอัดยกสตูดิโอมาไว้หน้าเวทีบนเวทีในทุกๆที่ที่เธอไปทำการแสดง ร้องสดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคน เห็นไหมเวลาที่นักร้องเขาไปอัดเพลงอยู่ในห้องอัดอยู่ในสตูดิโออ่ะกว่าที่เพลงเพลงหนึ่งจะออกมาแบบสำเร็จเสร็จสรรพนะทุกคน โอ้โห ผ่านสมรภูมิมาหลายชั่วโมงมากๆ บางคนนะในวันเดียวอาจจะไม่เสร็จก็ได้ทุกคน แต่ถ้าคนที่แบบมีพรสวรรค์จริงๆก็เสร็จแหละ แต่ก็อาจจะใช้หลายชั่วโมงเหมือนกัน แต่เนี่ย คือน้องต้นข้าวทุกคนร้องสดทุกเวที แต่เธอยกห้องอัดยกสตูดิโอมาไว้หน้าเวทีตลอดเลย คือถ้าเกิดว่าหลับตาฟังอย่างเดียวนะ ไม่ได้ดูภาพไม่ได้ดูในไลฟ์แล้วแบบเปิดเสียงอย่างเดียวทุกคน โอ้โห บอกได้เลยว่าเหมือนเสียงเปิดแผ่นเลย ต่างกันตรงที่ว่ามันมีเสียงเซ็งแซ่ของคนน่ะ มันมีเสียงพูดเสียงอะไรแบบคนที่หน้างาน มันก็เลยแบบทำให้รู้ว่าอ๋อเนี่ยแหละคือเป็นเสียงอยู่หน้าเวที ถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงพูดของ อ่า เอฟ ซี ของคนฟังเสียงเซ็งแซ่จากในตรงอื่นนะ คือห้องอัดเลย ห้องอัดดีๆนี่เองอะ แล้วแบบโอ้โหแบบเสียงใสมาก ระดับขั้นเทพเลย สุดๆอะ คือเป็นอะไรที่แฟนเพลงไม่เคยผิดหวังเลย ทุกเวทีเวลาที่น้องต้นข้าวไปทำการแสดงคุณภาพแบบคับจอมากๆ ทุกเพลงที่น้องขับร้องอ่ะเป็นเพลงที่ออกมาเลยว่าคุณภาพแบบเกรด A พรีเมียม A บวกบวกบวกเลยอ่ะ สุดๆค่ะ ฟังแล้วแบบเต็มอิ่ม คนที่อยู่หน้าเวทีนะ คือได้ฟังแบบสดจริงๆแล้วเพราะมากกว่าที่เราฟังจากในไลฟ์จากในคลิปไง เพราะว่าตรงนั้นน่ะคือมันเป็นอะไรที่เรียวอ่ะ คือหลายๆคนอ่ะเวลาไปหน้าเวทีอ่ะก็มักจะมาคอมเมนต์บอกว่าหน้าเวทีคือเสียงดีมากกว่าเราฟังจากระบบที่เขาไปไลฟ์ให้เราดูแน่นอนค่ะ เพราะว่าระบบเอ่อเรียกอะไรล่ะแอปแต่ละมือถืออะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันไม่ได้คุณภาพเท่ากับไปดูของจริงอ่ะแต่ขนาดว่าเราดูผ่านไลฟ์ดูผ่านคลิปของแต่ละคนอ่ะยังเพราะขนาดนั้นน่ะทุกคนแล้วคนที่แบบได้ฟังเสียงจริงๆจากลำโพงด้านหน้าเวทีจะเพราะขนาดไหน ของจริงของแท้ของแน่นอนต้นข้าวสุปรียาค่ะร้องสดยังไงให้เหมือนเปิดแผ่นร้องสดยังไงให้เหมือนกำลังอัดเสียงอยู่ในสตูดิโอก็เธอคนนี้แหละค่ะยกห้องอัดยกสตูดิโอไปไว้หน้าเวทีทุกๆเวทีฝากให้กำลังใจน้องต้นข้าวเยอะๆใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่า ในการกดติดตามน้องต้นข้าวนะคะเข้าไปเลยต้นข้าวสุปรียา Official นะคะและสำหรับช่วงนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ